สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะวันนี้ ผมก็มี เรื่องเกี่ยวกับ การต่อภาษีนะครับแล้วก็ราคานะครับของการต่อภาษีเจ้า PCX อะมาบอกให้เพื่อนๆทราบกันนะครับ อันเนี้ยของเก่าผมหมดแล้วนะหมดวันที่ อันนี้ 29 มีนาก็คือมันยังไม่หมดหรอกแต่เขาต่อก่อนเพราะว่าไฟแนนซ์เขาจะต่อมาให้ก่อนนะครับ ถ้าใครยังผ่อนไฟแนนซ์อยู่นะเขาจะเหมือนกับว่ามี SMS มา แล้วก็ต่อให้เรานะครับ เราก็จ่ายตังค์เขาก็จะส่ง เป็น ใบภาษีประจำปีแล้วก็ เกี่ยวกับพรบมาให้นะครับ สองอย่างก็ ภาษีมัน600แล้วก็600กว่าบาทนะครับ แล้วก็ ไอ้ที่ลงในสมุด เสียภาษีประจำปีนะ ก็100แล้วก็พรบ600กว่าบาทนะครับ นี่นะครับ แต่ว่า แล้วแต่ไฟแนนซ์นะบางที่เขาก็จะเก็บบวกจากนี้ไม่เท่าไหร่บางที่เขาก็เก็บ1,000บางที่เขาเก็บ900 950แล้วแต่ อันนี้คือของเก่าผม อันนี้ของเก่ามันไอตัวที่เป็นพรบ มันเป็นใบใหญ่นะอันนี้เป็นป้ายภาษีนะเขาก็จะมีสำเนามาให้เราสำหรับคนที่ยังผ่อนอยู่นะ แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นพรบนะครับก็คือคุ้ม ที่เอาไว้คุ้มครองนะครับเวลาประสบอุบัติเหตุใช้รักษานะครับ ของเก่าอ่ะมันแค่400เองผมก็ไม่รู้ว่ามันยังไง แต่ว่าของรอบใหม่เนี่ยที่เพิ่งจ่ายไปเนี่ย ราคาในบิลอ่ะมัน600กว่าบาทนะครับ ก็เดี๋ยว สำหรับใครที่ซื้อสดใช่ไหมแล้วก็ได้เล่มมาแล้วอ่ะเพื่อนๆก็เอาไปที่ตลอ.ได้เลยนะ เอาเล่มไปได้เลยแล้วเขาก็จะมาขูดเลขตัวถังเลขเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นอัตราการเสียภาษีนะครับของเราอ่ะ PCX 160 ใช่ไหมเกิน 150 cc ขึ้นไปมันก็จะเป็นประมาณ645 บาทนะครับแล้วก็ประเภทภาษีประจำปีนะครับ จักรยานยนต์ส่วนบุคคลก็คันละ100 บาทนะครับตามนี้ ก็เตรียมเงินไว้นะครับใครที่ครบปีแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเพื่อนๆกดติดตามมาเลยคลิปหน้าผมจะมาติดกระจกติดชิวนะแต่ว่ากระจกยังไม่มานะครับ ก็ซื้อไอ้ตัวแป้นรองเนี่ยมาก่อน ถ้าเพื่อนๆเห็น กระจกติดชิวทั่วไปที่เขาแถมมากับพวกชิวใสชิวอะไรอ่ะมันจะเป็นแบบกระจกแบบ กระจกหลบจ่าใช่ไหมครับ การใช้งานจริงอ่ะมันก็จะใช้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะติดตรงนี้แต่ดูก่อนว่าจะเอาของ R15 หรือ R3 นะครับแบบการสั้นการยาวแล้วก็จะลองด้วยตัวนี้ เขาจะมีน็อตมาให้4ตัว แต่ว่าต้องไปหา ตัวเมียมายึดเอาเองนะครับ ใครที่เปลี่ยนชิวเป็นรุ่นแบบผมแล้วอะสามารถยึดได้นะ เพราะว่าตัวเนี้ยชิวมันจะแข็งมากนะครับ มันไม่เหมือนกับชิวเดิมนะ ถ้าเป็นชิวเดิมมันอ่อน มันยึดอะไรแบบหนักๆไม่ได้นะครับ ก็เราจะติดตัวเนี้ยยึดไปก่อน เดี๋ยวผมจะมาทำในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวรอว่างๆก่อน ยึดตรงมาประมาณตรงนี้นะครับ มันมี3สีนะตัวเหล็กอะ่ะ มันมีเหล็กสีดำสีแดง เอ้ย สีแดง สีทอง สีน้ำเงินอันนี้ ผมเอาสีน้ำเงินมาเพื่อให้มันเข้ากับสีฟิล์มไฟหรี่นะครับ ก็ ยังไงก็เดี๋ยวฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาติดให้ดูแล้วว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ